บอร์ดค่าจ้างไตรภาคีวันนี้มีมติ สิบเก้าต่อศูนย์ นะคะ ขอการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำใน สิบ จังหวัดท่องเที่ยวเป็นวันละ สี่ร้อย บาท คุณผู้ชมคะ แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้มีผลทันทีเดี๋ยวต้องเข้าครม.ก่อน
ครับ
เพื่อให้มีผลให้ทันวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ไทยให้กับประชาชนค่ะ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บอร์ดประชุมค่าจ้างหรือไตรภาคี ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายนายจ้าง ลูกจ้าง แล้วก็ฝ่ายภาครัฐ ตอนนั้นเนี่ยมีมติคือ เจ็ดต่อห้า นะคะให้ปรับสูตรค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ และเตรียมปรับขึ้นค่าจ้าง ขั้นต่ำตามสูตรใหม่ใน สิบ จังหวัดท่องเที่ยว นายไพโรจน์โชติกาเสถียรปลัดกระทรวงแรงงาน กล่าวว่าการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบสอง ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยฝ่ายนายจ้าง ห้า คน วันนี้ลากิจไป หนึ่ง คนค่ะสำหรับฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง ห้า คนมาครบ ฝ่ายภาครัฐ ห้า คนก็มาครบ และฝ่ายที่ปรึกษาอีก ห้า คนมาครบเช่นเดียวกันรวมทั้งหมดวันนี้ที่ประชุมกันนะคะ สิบเก้า คน ลงมติเอกฉันท์ให้ปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การบริการโรงแรมและที่พัก สิบ จังหวัด ปรับขึ้นวันละ สี่ร้อย บาท เฉพาะเขตพื้นที่ สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การบริการโรงแรมและที่พัก สิบ จังหวัด ที่มีการปรับขึ้นไปเป็นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ได้แก่กรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน เขตวัฒนา ซึ่งจากเดิมอยู่ในอัตรา สามร้อยหกสิบสาม บาท กระบี่ค่ะ เขตอ่าวนาง จากเดิมอัตรา สามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ชลบุรี เขตพัทยา จากเดิม สามร้อยหกสิบเอ็ด บาท เชียงใหม่ เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ จากเดิม สามร้อยห้าสิบ บาท ประจวบคีรีขันธ์ เขตหัวหิน จากเดิม สามร้อยสี่สิบห้า บาท พังงา เขตตำบล คักคัก จากเดิม สามร้อยสี่สิบห้า บาท ภูเก็ต ปรับทั้งจังหวัดเลยค่ะ จากเดิมนี่ภูเก็ตก็ค่าจ้างขั้นต่ำสูงสุดในประเทศไทยอยู่แล้ว ล่าสุดนี้นะคะ จากการประกาศ สิบ จังหวัดท่องเที่ยว อัตราเดิม สามร้อยเจ็ดสิบ ปรับขึ้นไปเป็น สี่ร้อย ทั้งจังหวัด ระยองเขตตำบลบ้านแพร ปรับขึ้นเป็น สี่ร้อย จากเดิม สามร้อยหกสิบเอ็ด สงขลาเขตนครหาดใหญ่จากเดิม สามร้อยสี่สิบห้า สุราษฎร์ธานีเขตเกาะสมุยจากเดิม สามร้อยสี่สิบห้า เช่นเดียวกัน ก็ปรับขึ้นเป็น สี่ร้อย บาท ปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าการปรับครั้งนี้ปรับขึ้นเฉพาะการบริการโรงแรมและที่พัก สี่ ดาวเท่านั้น และจะเป็นครั้งแรกเลยค่ะสำหรับการพิจารณาปรับขึ้นอัตราค่าจ้างเป็นรายสาขาอาชีพ คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นการปรับอัตราค่าจ้างแบบรายจังหวัดรายพื้นที่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม นี่เขาพิจารณาย่อยมาถึงการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็นรายสาขาอาชีพแล้ว ซึ่งหลังจากนี้ก็จะเตรียมเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติเห็นชอบต่อไปเพื่อให้มีผลบังคับใช้ให้ทันวันที่ สิบสาม เมษายนนี้สงกรานต์พอดีค่ะ ส่วนสาขาอาชีพอื่นๆนะคะต่อให้อยู่ในพื้นที่ สิบ จังหวัดการท่องเที่ยวนี้ ต้องอยู่ในเฟสต่อไปคือรอให้ไตรภาคีของจังหวัดเป็นผู้เสนอโดยเฉพาะของแต่ละอาชีพนั้นๆว่าจะมีการปรับขึ้นอย่างไรบ้างเช่นการให้บริการขนส่งโดยจะเป็นหน้าที่ของไตรภาคีแต่ละจังหวัดที่จะพิจารณาและเสนอเข้ามาที่คณะอนุกรรมการกลั่นกรองคาดว่าจะทยอยพิจารณาเป็นรอบๆต่อไปค่ะ